เปิดตัวแล้วครับกับ Oppo Find N สอง Flip มือถือจอพับได้รุ่นล่าสุดจากค่าย Oppo เปิดเวอร์ชัน Global เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนจะมีรายละเอียดอะไรบ้างครับ ก่อนไปรับชมคลิปนี้ฝากกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วย เมื่อกดแล้วไปรับชมพร้อมกันกับผม Dream Money Up Let's go สำหรับตัว Oppo Find N สอง Flip ตัวนี้นะครับผมก็เปิดตัวในเวอร์ชัน global เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ความพิเศษของเขาก็คือเป็นมือถือจอพับได้นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในด้านของการดีไซน์กันก่อนนะ การดีไซน์เนี่ยต้องเรียกได้ว่ามันค่อนข้างที่จะเหลี่ยมนะครับ ตอนที่กางออกมานะ ด้านขอบมุมโค้งหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่อนข้างที่จะถูกดีไซน์ให้มาเป็นลักษณะเหลี่ยมมากขึ้น ส่วนการพับหน้าจอลงมาเนี่ยก็จะดูไม่ได้ยาวแล้วก็ไม่ได้ใหญ่จนเกินไปนะครับ และตัวนี้ครับผมยังมีจอด้านนอกมีไซส์ที่ใหญ่มากๆอีกด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของสีนะครับ ตัวนี้เนี่ยจะมีสีให้เลือกทั้งหมด สาม สีด้วยกันนะครับ ก็จะมีสีดำ สีทอง แล้วก็สีม่วงนะสามสีเลย สาม สไตล์นะครับ ส่วนเรื่องของสเปคภายในนะครับ เริ่มต้นจากขนาดหน้าจอตอนที่กางออกมานะจะอยู่ที่ หกจุดแปด นิ้วนะครับ ก็ถือว่ายาวใช้ได้นะแผงหน้าจอเลือกใช้เป็น Foldable AMOLED นะครับ ผมก็จะเป็นจอ AMOLED นั่นแหละ แต่ว่าเป็นจอ AMOLED ที่พับได้ ค่า refresh rate เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ เท็น Plus แล้วก็สามารถเปิดความสว่างหน้าจอสูงสุดได้ที่ หนึ่งพันหกร้อย nits กันเลยทีเดียวนะครับ ส่วนความละเอียดของเขาเนี่ยก็จะเป็น Full เอช ดี Plus นั่นแหละครับ ส่วนเรื่องของการพับหน้าจอลงมานะครับ จอด้านหน้านะครับมีขนาดใหญ่มาก สามจุดสองหก นิ้วนะครับ ซึ่งจอเนี่ยเป็นรูปแบบสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็ชัดเจนมากๆนะ ซึ่งแผงจอก็เป็น AMOLED นะครับ ครอบทับมาด้วยกระจก Gorilla Glass ห้าสำหรับใครที่กังวลว่าจอด้านนอกจะเป็นรอยหรือเปล่าเวลาเราวางมือถืออะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้สามารถเปิดความสว่างสูงสุดได้ที่ เก้าร้อย nits นะครับสำหรับจอด้านนอกนะ ถือว่าโอเคเลย น้ำหนักตัวเครื่องนะครับจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด กรัม ถือว่ากลางๆนะครับสำหรับมือถือจอใหญ่นะ ส่วนเรื่องของซิมการ์ดนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใส่ได้ สอง ซิมการ์ดแล้วก็ไม่สามารถเพิ่ม micro SD card ได้นั่นเองนะครับ ระบบรักษาความปลอดภัยนะครับตัวนี้เนี่ยจะเป็นการสแกนลายนิ้วมือด้านข้างตัวเครื่องนั่นเองนะครับ แล้วก็สแกนใบหน้านะครับ รันมาด้วยกับ Android สิบสาม นะครับ ครอบทับมาด้วย Color โอ เอส เวอร์ชันสิบสาม เหมือนกัน แต่สุดพิเศษนะครับ รุ่นนี้สำหรับเจ้าตัว Oppo Find N สอง Flip นะครับ ตัวนี้สามารถอัปเดตนะครับ Android ได้ถึงเวอร์ชันสิบเจ็ด กันเลยทีเดียว โอ้โห ซึ่งตอนนี้เวอร์ชันสิบสาม ใช่ไหมก็จะเป็น สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สี่ ปีนะครับ โดยประมาณนะครับ ยาวนานมากนะครับ ก็ถือว่าคุ้มมากนะสำหรับ สี่ ปี ถ้าเกิดว่าจอไม่พังซะก่อนนะครับ ชิปเซ็ตเนี่ย ตัวนี้เลือกใช้เป็น MediaTek Dimensity เก้าพัน Plus ห้า จี Octa Core นะครับ จี พี ยู เลือกใช้เป็น Mali จี เจ็ดหนึ่งศูนย์ เอ็ม สี่สิบ ตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัวที่เทียบเท่ากับ Snapdragon แปด Gen สอง นั่นเองนะครับ ส่วนเรื่องของกล้องนะครับ ตัวนี้ให้กล้องหลังนะครับ สอง ตัวด้วยกันนะครับ ตัว main หลัก ห้าสิบ ล้านพิกเซล บวกมาด้วยเลนส์ Ultra Wide แปด ล้านพิกเซลครับ ส่วนกล้องหน้าจะอยู่ที่ สามสิบสอง ล้านพิกเซล สามารถถ่ายวิดีโอสูงสุดได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ frame rate นะครับ ในเรื่องของกล้องเนี่ย ตัวนี้ก็ยังชูโรงในเรื่องของการถ่ายวิดีโอนะครับ แต่น่าเสียดายนะ ไม่มีการกันสั่นแบบ โอ ไอ เอส มาให้ ลำโพงนะครับ ตัวนี้จะให้ลำโพงคู่แบบสตูดิโอนะครับ Wi-Fi รองรับเป็นเวอร์ชันหก แล้ว Bluetooth เป็นเวอร์ชัน ห้าจุดสาม นะครับ ส่วนเรื่องของแบตเตอรี่อันนี้เซอร์ไพรส์มากเลยนะครับ รุ่นนี้จะให้ความจุมาอยู่ที่ สี่พัน สามร้อย มิลลิแอมป์นะครับพร้อมกับชาร์จเร็วอีก สี่สิบสี่ วัตต์ที่ผมเซอร์ไพรส์ก็คือตัวนี้เนี่ยยัดแบตเตอรี่มาเยอะมากๆนะครับสำหรับมือถือจอพับได้นะเพราะว่าถ้าเทียบกับแบรนด์อื่นแล้วเนี่ยผมว่า สี่พัน มิลลิแอมป์เนี่ยอาจจะดูเยอะไปมากซะด้วยซ้ำนะครับแต่เอาจริงหลังๆมานี้นะครับมือถือที่ผลิตออกมาใหม่ๆนะครับจะเห็นได้ว่ามีขนาดเล็กกระทัดรัดน้ำหนักเบาแล้วก็แบตเตอรี่อึดด้วยดังนั้นนี่เป็นเทคโนโลยีที่เป็นประโยชน์ต่อพวกเราๆนั่นเองนะครับส่วนเรื่องของราคานะครับสำหรับเจ้าตัว Oppo Find N สอง Flip ตัวนี้นะครับเปิดตัวในฝั่งของยุโรปนะครับซึ่งก็จะมีความจุอยู่ที่ แรม แปด กิกนะครับ Storage สองร้อยห้าสิบหก เป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับจะอยู่ราวๆประมาณ สามหมื่นหนึ่งพันสองร้อย บาทนะครับถ้าเกิดว่าเข้าบ้านเรานะครับจริงๆมันเข้าอยู่แล้วเพราะว่ามันเปิดเวอร์ชัน global แล้วใช่ไหมผมกะว่านะครับอันนี้ผมกะเล่นๆนะประมาณ สามหมื่นหกพันเก้าร้อย บาทกะเล่นๆนะครับแต่มันอาจจะถูกกว่านี้ก็ได้อาจจะเป็น สามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทประมาณนี้ซึ่งผมมองว่าราคานี้นะครับกับมือถือจอพับได้เนี่ยแล้วแต่ปัจเจกบุคคลนะครับบางคนก็อาจจะชอบส่วนบางคนก็อาจจะไม่ชอบแล้วแต่สะดวกเลยนะครับส่วนใครที่เกรงกลัวว่ามือถือรุ่นนี้เนี่ยจอมันจะพังก่อนหรือเปล่านะครับต้องบอกอย่างนี้ว่าเขาก็มีการรับประกันนะครับว่าสามารถพับได้กี่ครั้งนะครับพับได้เป็นหมื่นๆแสนๆครั้งนะครับหน้าจอเนี่ยทนทานก็ต้องลองใช้กันไปดูนะครับถ้าเกิดว่ามีปัญหาขึ้นมาเนี่ยก็ส่งเคลมศูนย์อะไรแบบนี้นะครับเพราะว่า Oppo เนี่ยในบ้านเราก็มีศูนย์บริการค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ เป็นยังไงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าตัว Oppo Find N สอง Flip คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงชอบตรงไหนไม่ชอบตรงไหน คอมเมนต์บอกผมไว้ข้างล่างได้เลยและคุณผู้ชมครับไปติดตามช่องทางอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น YouTube Facebook Instagram Twitter TikTok หรือจะเป็นเว็บไซต์ sixzester dot com ก็ได้เช่นเดียวกันฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และที่สำคัญฝากกดกระดิ่งให้ด้วยนะครับคลิปนี้ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้ครับผม Dream เลยอัพก็ต้องขอตัวลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าครับ See you again ทุกคนละกัน